เอา กราบสวัสดี กราบสวัสดีชิทุกท่านครับแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี จะบรรยากาศหลังหวยออกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เป็นวัน ออกพรรษาพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากที่ไปทำบุญทำทานมากมื้อนี้เช้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็จะเริ่มกลับเข้าบ้านกันแล้วเนาะ จะ อนุโมทนาบุญนำ เอฟ ซี ทุกท่านที่ไปทำบุญทำทานครับพี่น้อง <coughs> ก็ดีใจนะแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเมื่อวานนี่ ช่วงเช้าเช้านะพี่น้องช่วงเช้าเช้าช่วง เจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าๆครับเมื่อเช้านี้ไลฟ์สดเมื่อวานนี่ตอนเช้าไลฟ์สด แล้วก็ สรุปตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักพี่น้องเมื่อวานนี่ แล้วก็เลย ลงแนวทาง ชุดฟันธงพี่น้อง เอฟ ซี ชุดฟันธงเมื่อวานนี่ หลายคนหลายคนว่า โอ้ยแอดเอ๋ยเขามาเห็นตอนแรกจะว่าบอกคักบอกแน่ใช่บอกคักบอกแน่ปนิแต่ว่าแม่กับว่าเอาขึ้นเขาแล้ว <laughs> ชุดตองไอชุดอันโคสุดท้ายพี่น้อง จะดีใจน้ำผู้ใดจะเบิ่งไลฟ์สดทั้งหน้าช่องเจ๊เอี้ยงครับเจ้เอี้ยง Channel หมู่บ้านนี่ขึ้นไลฟ์สดในมื้อเช้า สรุปตัวเลขแต่ละสำนัก ให้แฟนคลับแฟนช่อง หลักการแนวทางที่แอดให้ไปก็คือ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ หกตัวแค่นี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าว่าเสียหายหกตัวนี่ย้อนหยังย้อนว่า เลขช่องมันก็ได้หกสี่ เห็นปะ แล้วก็ ตัดออกมาก็จะได้เก้าสี่เลขฝันก็ได้หกสี่อันนั้นพี่น้อง เข้าเจ้าเลยซื้อไปบ่เป็น ว่าเนี่ย แอดเองกันเลย ฟันธงเลยเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่า ผู้ใดซื้อชุดนี้ ได้เงินแน่นอนเมื่อวานนี่พี่น้อง เอฟ ซี เขาเจ้าก็โชคหมานกันแล้วคนเบิ่งอยู่ สองพันคนบ่พี่น้อง คนกดเข้าไปเบิ่งอยู่สองพันคน เขาเจ้าก็มีโชคมีหมานกัน ก็ดีใจนำเขาเจ้าครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทาง ก็ถือว่าผ่านพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าฟันคงถั่วสุดท้ายเลยเมื่อวานนี่คือไลฟ์สดให้เลยรอบเช้า เพราะว่าอย่างเขาเจ้าหาบ่ทัน ว่าผู้ใดบ่ซื้อชุดนี้แหละ บ่ได้เงินตลอดบ้าน เขาเจ้าก็ ฟังแนวนี้เขาเจ้าก็เลยว่าเจ้าจะมันบอกคักบอกแน่นะแอดเอสนัก คันบอกแวนคักวันนี้ข่อยก็อดใจว่าได้ก็เลยซื้อทิมไว้ สี่ซ่าห้าสิบสินะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วคนก็ได้ฉลากได้ลอตเตอรี่ ไอ้ เลขท้ายสามตัว สี่เก้าสามพี่น้อง เอฟ ซี บ้านนี่ เขาเจ้าโทรมาก็ดีใจน้ำเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวเลขสิว่าชุดชุดไอ้ ฟันธงโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี่เรื่องเถื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายอาจจะจำได้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะไปเบิ่งตัวเลขครับ คือแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี หายไปมื้อเช้าวันตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่านี่แหละครับพี่น้องให้ชุดนี้ไป แอดลงหน้าเฟซแอดเองก็เขียนมาสิละพี่น้อง แอดเองก็เขียนไปแค่นี้แหละ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ หกสองหกสามหกสี่ ผู้ใดบ่ได้ซื้อชุดนี้บ่ได้เงินเมื่อวานนี่ ก็ดีใจนะเขาเจ้าเขาเจ้าเห็นว่าเห็นแอดบอกแล้วนี่เขาเจ้าว่าอุ้ยมันคือถ่าท่ายเสียเขาเจ้าว่า แมนบ่เนาะก็แล้วเขาเจ้าก็เลยซื้อไว้พุละสี่สาห้าสิบบาทก็ดีใจน้ำครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวานนี่ เพิ่นโทรมายามมื้อแลงก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องที่เพิ่น ไอ้ให้ค่ากาแฟมาพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าหมู่บ้านนี่ก็ส่งลง ทุกช่องทางเนาะ ว่านนี่ก็ลงทั้งหน้าช่องหน้าเพจหน้าเฟซ หน้าเพจหน้าเฟซแล้วก็ทั้งไลน์พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ว่าแจ้งข่าวเด้อพี่น้องไม่มีการสร้างบ่แอดเองบ่ได้สั่งไลน์กลุ่มเด้อพี่น้องเด้อจะเห็นแนวทางก็คือต้องเบิ่งทั้งช่อง YouTube อย่างเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี หาโชคหาหมานจุดตัวพี่น้องอันนี้คือแนวทางที่ฟันธงเมื่อวานตอนเจ็ดโมง ลังกูลังคนเขาก็ไปเปิดเห็นมือเช้านี่ว่าซั่นโอ้ยข่อยมาเหลือใจหลายแห่งแต่แอดว่าซั่น เมื่อวานนี่ข่อยคือบ่เปิดเบิ่งว่าซั่นแล้ว ข่อยมาเปิดเบิ่งมื้อนี้รู้จะเป็นเจ้าเว้าคักเว้าแน่อะบ่แม่นหยังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ มาแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี้แดงจึ่งขึงเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปว่าปะเดี๋ยวไปฟังคำบอกครับจากจาก แอดว่าสิฝันแนวใดเมื่อคืนนี่พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังพี่น้องว่าฝันแนวใดเมื่อคืนนี่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า มันยังจองวัดอยู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านถามแม่นผู้ใดไปเห็นพี่น้องอย่าว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าโอ้ยมันเอามันเป็นตัวเก่าไหมแอด แล้วบ่ได้ดึงไว้จังซี่นะ แต่ว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพอเพราะว่าเขาจะออกมาขายแล้วล่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ ไปเห็นตัวนี้ยังมองใดให้พี่น้อง เอฟ ซี เราไปพิจารณาเบิ่งจังซี่นะ ใส่วิจารณญาณเอา สามตัวข้อนั้นเท่านั้นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่บอกสู่ฟัง ฝันเมื่อคืนนี่พี่น้องช่วงช่วง ตีสามกว่า กว่าสิฮู้ว่าตีสามกว่าเพราะว่าแม่บ้านปลุกแล้ว เมื่อคืนนี่แม่บ้านปลุกแล้วรอบนึง ว่าจู่จู่เจ๊ยังปลุกว่าเจ๊จู่จู่ไปตลาดเนี่ยว่าซั่นมื้อเช้านี่ วันนี้ แอดหูเมื่อแล้วแต่ว่าแอดบ่ลุกลุกบ่ขึ้น ในขณะที่ลุกบ่ขึ้นนั่นพี่น้อง เอฟ ซี ฝันไป อันนี้ฟังดีๆพี่น้อง ฝันว่าสิพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นงานศพ เป็นงานศพ ตั้งเธอเลยโล่งสี่เหลี่ยมบักไง ตั้งเธอเลยเลย เขียนไว้ว่า พ่อยีเตี้ย ดูสินะ แต่ว่าเขียนตัวหนังสือสีแดงเลยพี่น้อง เขียนตัวหนังสือสีแดงเอาปากเอาตัวหนังสือสีแดงเลยเขียน ว่าพ่อยีเตี้ย แล้วในฝันน่ะจำได้ครับวันนั้นน่ะพี่น้องว่าแล้วชื่อเตี้ย เราจะมาเขียนเป็นตัวเลขไว้ เขาจะเขียนเลยมรณะเอียงนี่นะเขาจะเขียนนั่นแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนนั่นพี่น้อง เขาเขียนเป็นตัวเลขเลย พี่น้องอยากฟังว่าตัวใด พี่น้องอยากว่าตัวเลขตัวเก่าเด้ สามเก้าหก แดงจึงครึ่งอยู่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อคืนนี่ ก่อนจะก่อนจะแจ้งอ่ะ สามเก้าหก แดงจึงครึ่งอยู่พี่น้องเอสเองเนี่ยพวกในความฝันเนี่ยยืนเถียงกัน เถียงกันว่า คนตายอย่างคนตายอย่างคือมีวงดนตรีคนตายอย่างคือพากันม่วนแท้ ทั้งหน้าหน้าหน้าโลงนั้นเขียนว่า ไม่ได้ตายระหว่างสีนะพี่น้องเขียนว่าบ่ได้ตายแต่ว่าคนนอนอยู่ในโรง ในฝันนะ อย่าได้เถียงกันพี่น้อง เอฟ ซี ในฝันเนี่ยได้เถียงกันแบบอย่างคักหมดละ <laughs> โอ้ยงานศพอย่างม่วนคาดอซอกกระดอมีหอบเรื่องดนตรีก็เลยว่าสินะ แต่ว่าแน่ไปเห็นนะพี่น้องตัวหนังสือแดงๆนะเขียนไว้ชัดเจนเลยสามเก้าหก พี่น้องจะมาเลขตัวเก่าได้เลขตัวเก่าแอดเองก็ให้มาเลยได้งวดว่าหันมันยังออกอยู่ งวดนี้ก็ไปพิจารณาเอาครับฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมานจังเด้เดี๋ยวแอดจะเขียนแนวทางให้ว่ามันมีตัวใดแน่ มันจะเป็น บ่นี้เก่าพี่น้องหกมาอีกเลยตีลางคนสิว่านั่นนี่นะพี่น้อง มาอีกเลยพี่น้องงวดนี้มาอีกคือเรานั่นล่ะ สามเก้าหก ถ้ามันไปพ่อฉลากกินแบ่งรัฐบาล พี่น้องพิจารณาไว้เลยดึงไว้ก่อนพี่น้อง เอฟ ซี มันสิเบิด ไม่ไปมาสิหาว่าใดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ สิหาว่าแอดบ่เตียนนี่เลย สามเก้าหกพี่น้อง เอฟ ซี ย้ำคักปานนี้ล่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ เห็นคักปานนั้นไหม สิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องชุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ ฝันวันตีสามตีสี่เนี่ยว่าสิไปตลาดเนี่ย อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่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 พี่น้อง คักปานใดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้แม่บ้านเขียนไว้เลยพี่น้องเขียนไว้เลยว่าฝันจังไดพี่น้อง เอฟ ซี ให้แม่บ้านเขียนไว้เดี๋ยวเพิ่นให้ไปลงเพิ่นลงหน้าเฟซไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ให้เพิ่นไปลงหน้าเฟซเพราะว่า ให้ชุดต่องวดไปเลยนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้คือตัวเลขแนวทางนี่แหละพี่น้องมันจะเป็นสามตัวนี้แหละ มันจะเป็นลักษณะจังซี่นะพี่น้องคนนอนในโรง พอเตียนเนี่ยแล้วนอนในโรงคือแอดบอกสู่ฟังนั่นแหละแต่ว่าได้เถียงกันมันเป็นอย่างคือเขียนตัวหนังสือสีแดงนะพี่น้องตัวหนังสือสีแดงก็คือสามเก้าหกพี่น้อง เอฟ ซี อย่าบันไปเลขตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเก่าก็มีสิทธิ์มาได้เด้อพี่น้องคืองวดที่ผ่านมาแอดก็ยังให้อยู่หกสองมันก็ยังออกหกสองตรงๆอยู่พี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ก็ ฝากไว้เป็นพิจารณาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวสิหาว่าบ่บอกสันละว่า เขียนไว้อย่างดีเพิ่นได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่าวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องชุดต่องวดต่องวดไปก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็คือสามเก้าหกย้ำแล้วย้ำอีกอยู่นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้เอาฝากไปเป็นแนวทางครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคหมันลำรวยครับพี่น้องครับสวัสดีครับ